อันนี้คือระยะมาตรฐานนะครับ สภาพผ้าเบรกสมบูรณ์ มาเกือบครึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ ตรงขามาร์กมือลิง ดูตำแหน่ง วิ่งต่อดูนะครับ หากหายก็แล้วไป หากไม่หายก็ลูกปืนอีกคู่หนึ่ง โยกละโยกเยอะละลูกปืนมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ เอ็น เจ เซอร์วิส ได้มีโอกาสได้ซ่อม รถ ในตำนานนะครับ ของป๋าที่อยู่ใกล้ๆบ้านนี้นะครับ ก็มาด้วยอาการ ขับรถแล้วเหมือน มีเสียงชิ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 งเหมือนมีเสียงเสียดสีกันตลอดเวลานะครับ ก็ เลยแจ้งป๋าแกไป แกก็เลยไม่เชื่อครับ ก็เลยจะส่งคลิปนี้ให้แกดู สาเหตุที่ว่ามันเป็น อะไรนะ ที่ว่าเสียงมันดังอย่างนี้คือเกิดจากนี่นะครับ เกิดการเสียดสี เห็นดุมนี้นะครับ ที่เป็นใสๆนี่เป็นเส้นนี้นะครับ เสียดสีลึกเลยนะครับ เป็นรอยเลย เข้าเข้าไปเลย จาก สปริงตัวนี้เห็นไหมครับ สองตัวเนี่ย น่าจะเป็นตัวล่างนะ เพราะว่ามันเป็นตัวจุดลูกเบี้ยวของนี้ อันนี้คือปรับปกติเพื่อถอดเบรกออกนะครับ มันอ้างทา ก้ามเบรกมันอ้างไออ้าทาไอทางล้อขนาดนี้แล้ว แต่ว่าหากว่าเราใช้งานจริงมันต้อง ต้องหมุนเข้าอีกนะครับทำให้ตัวนี้ก็ถ่างล้อแล้วก็ตัวนี้ เลยมาเสียดสีเข้ากับ แกนดุมนี้นะครับ การแก้ไขปัญหาที่จบสุดๆนะครับ ก็คือเราจะต้องเปลี่ยน ดุม ดุมเนี่ยมันสึกเยอะ เปลี่ยนดุมนี้ทิ้งนะครับ แต่ว่าหากว่าเราไม่มี งบประมาณพอที่จะเปลี่ยนดุมก็ลองเปลี่ยนผ้าเบรกหาดูนะครับ มันจะได้ลด ลดไอ้นี่มาหน่อย ระยะห่างตัวนี้ออกแล้วก็เอาจาระบีทาสองมุม ซ้ายขวาด้วยนะครับ ลองทำดูนะครับ แล้วจะ แล้วก็สังเกตกันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ การแก้ปัญหาของผมชั่วคราวก็คือ เปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนนะครับจาระบีทาสปริงนี้สองฝั่งนี้ เพื่อลดอาการเสียดสีนะครับ แล้วเดี๋ยวคุยรายละเอียดกับลูกค้าอีกทีว่าเขาจะให้ทำยังไงต่อ ดูสภาพก้ามเบรกก็สวยอยู่นะครับ ดูหนาอยู่ ก็ เดี๋ยวตามตามกันต่อไปเลยนะครับ